สวัสดีค่ะ คุยคิดกับนิชากรนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ ของการออกกำลังกายของน้องนะคะ วันนี้น้องก็ทำเอ่อคลิปออกไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ เกี่ยวกับรายการคุยให้คิดกับนิชากร แต่วันนี้เป็นการออกกำลังกายนะคะ ก็คือการเอ่อขี่จักรยานของน้องนะคะ ตอนนี้น้องก็มาพื้นที่ใหม่แล้วก็ผ่านมา สามสิบ วันแล้วนะคะ ก็ บรรลุวัตถุประสงค์ไปหนึ่งเดือนนะคะ กับการขี่จักรยานแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับร่างกายที่ร่างกายแล้วก็จิตใจที่เอ่อ ออกกำลังกายในทุกวันนะคะ ก็คือสุขภาพจิตดีหน้าตาแจ่มใสนะคะ เห็นหน้าน้องแบบนี้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้องลงพื้นที่ด้วยนะคะ น้องก็มาดูว่า เออ วันนี้เป็น ถนนเส้นใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นาข้าวที่สุพรรณบุรีนะคะ ว่าเป็นเมืองสัปปายะอู่ข้าวอู่น้ำยังไงค่ะ นี่จะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านนะคะ เมื่อกี้เราให้ไปดูพื้นที่ที่เขาเริ่มปลูกข้าวใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เป็นถนนเส้นใหม่นะคะ ถนนสุพรรณจะสวยแล้วก็นี่ก็คือ เขาทำนากันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นที่ดินอาจจะสร้างร้านกาแฟหรืออะไร ก็คือพื้นที่การทำนานะคะ มันถูกที่จะเปลี่ยนเป็นเมืองนะคะ สุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชที่น้องอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ ตัวเมืองนะคะ แต่ว่ามันกำลังติดกับจังหวัดชัยนาท เพราะฉะนั้นความเจริญมันยังมาเอ่อไม่ได้เต็มที่นะคะ ก็แต่ว่ามี เค เอฟ ซี มีทุกอย่างค่ะ มีห้างสรรพสินค้าค่ะ แต่โรงหนังกับโบลิ่งนะคะที่น้องต้องการนะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมืองที่มันเป็นชนบทนะคะ เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำแบบนี้นะคะ ที่เป็นเมืองที่ผลิตอาหารตอนนี้ฝนเริ่มตกนิดนึงนะคะ มันก็กำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นสังคมเมืองนะคะ สภาพถนนเส้นนี้มันเป็นถนนที่ตรงข้ามกับถนนที่ไปเอ่อ เข้าตัวเมืองนะคะ มันก็จะทำให้น้องขี่ย้อนกลับมานะคะปั่นจักรยานย้อนกลับเส้นทางของคนอื่นนะคะ ก็จึงทำให้วันนี้นะคะ ไม่ต้องเจอรถมากทั้งๆที่เจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ที่นี่เขาก็จะมีการทำหลายอย่างนะคะ การปลูก ก็จะให้ดู นะคะ ก็จะมีบึงมีต้นไม้สวยงาม พื้นที่ในการขี่จักรยานน้องนะคะ มันจึงทำให้เป็นน้องพูดเสมอไม่ใช่ว่ายกอน เอ่อข่มท่านนะคะ อันนี้เป็นบึงนะคะ ที่เขาไว้เลี้ยงปลานะคะ มันก็จะมีข้าวมีปลา แล้วก็ตรงนั้นเป็นนาบัวนะคะ ก็คืออาหารอยู่รอบตัวนะคะ สุพรรณบุรีนะคะ ยังเป็นเอ่อเมืองที่พูดได้นะคะว่า ไปที่ไหนก็ยังมีข้าวกินนะคะ อ่า แล้วนี่น้องก็มาเจอต้นดอกรักนะคะ หลายๆคนถ้าไหว้ครูสมัยก่อนก็ต้องมีต้นดอกรักนะคะ ดอกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ เป็น ดอกอย่างนี้นะคะ ต้นลำต้น ยังมีอยู่ข้างทางนะคะ แล้วนี่ก็เป็นดอกมันนะคะ สมัยก่อนถ้าเราจะไปไหว้ครูน้องก็ต้องมาเก็บแถวข้างทางแบบนี้นะคะ นี่ก็แสดงว่าผ่านเวลามาหลายสิบปีนะคะ สภาพความเป็นอยู่ต้นละต้นดอกรักก็ยังได้รับการอนุรักษ์ไว้อยู่สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะคะ น้องก็เพิ่งจะมา เส้นนี้ส่วนใหญ่ขับรถนะคะ ก็เลยจะไม่ได้เชยชมบรรยากาศ นะคะ ของต้นดอกรักถ้าใครสนใจก็อันนี้เป็นทำเป็นร้อยมาลัยนะคะ ที่ เราไว้เอ่อทำในส่วนของตรงม่านหน้าต่างนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ มีนกร้องนะคะ นั่นก็ ทำเอ่อไร่นานะคะ เป็นโคกหนองนานะคะ ก็คือมีบึงแล้วก็ปลูกต้นยูคาลิปตัสไว้นะคะ ที่ เอ่อข้างนานะคะ มีบ้านอยู่นะคะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ทุกคนอยู่ได้มีข้าวกิน มีความสุขนะคะ แล้วนั่นก็เป็นนาบัว นี่ก็เป็นต้นดอกรัก แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่นาที่เขาเริ่มเอาน้ำเข้านากัน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ตรงนี้ก็แสดงว่าการทำนาของเขาเพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งได้น้ำมานะคะ ปัญหาของของชาวสุพรรณบุรีก็คือทำไมเราต้องอยู่กระทรวงเกษตร เพราะว่านี่แหละค่ะ เรื่องน้ำนะคะ มันมีความสำคัญมากกับการ ทำนาหรือว่าการดำรงชีวิตนะคะ อย่างฝั่งโน้นก็ได้ยินเสียงก็คือเป็นการดูดน้ำเข้านาจากคลองนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะพาไปดูว่าเออคลองน้ำเนี่ยมันเป็นยังไง การทำงานหรือว่าการลงพื้นที่ของน้องนะคะ น้องก็ขี่จักรยานด้วยนะคะ แล้วก็มาลงพื้นที่ด้วยเพื่อให้รู้ว่า ความเป็นอยู่นะคะบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะ ว่ามีสิ่งไหนที่มันเป็นไปตามปกตินะคะ เราก็ใช้ชีวิตปกติ แต่ถ้ามีสิ่งไหนที่เราจะช่วยเหลือได้ในชุมชนความเดือดร้อนทางเรานะคะ ทางฝั่ง ของการเป็นตัวแทนเขตเนี่ยก็ยินดีจะช่วยเหลือทันทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสุขงานทุกข์นะคะ เราก็แชร์และแบ่งปันนะคะ น้องก็จะพาไป ดู คลองนะคะ คลองน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ จะมาดูน้ำในคลองกันนะคะว่า คลองที่ใช้สำหรับเพาะปลูกนะคะ น้ำก็ฝนตกนะคะ ก็จะเป็นคลองเส้นทางยาวนะคะ ชาวบ้านก็ต้องมา ชาวบ้านนะคะ นี่ก็เป็นถนนเส้นในนะคะ พื้นที่บรรยากาศมีการปลูกต้นกล้วยนะคะ ก็นาข้าวก็เริ่มทำแล้วนะคะ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลเพราะว่าเป็นพื้นที่ของ เอ่อ เมืองอู่ข้าวอู่น้ำเนาะปลูกข้าวนะคะ ในขณะที่มีถนนนะคะ การเดินทางสะดวกนะคะ นี่ก็คือการเมืองหรือว่าการชีวิตวิถีความเป็นอยู่ของชาวสุพรรณแล้วก็ทางฝั่งนี้นะคะ มีต้นยูคาลิปตัสนะคะ ตาม เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็นี่เป็นสิ่งนาฝั่งนี้ก็เขาเอ่อเขาเขาเรียกว่าตัดแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมการเพาะปลูกต่อไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาที่มันเป็นต้นกล้านะคะ ก็สังเกตว่ามีประชาชนลงมาทำนาแล้วนะคะท้องฟ้า ดี นะคะ ทุกอย่างดีมีนกมี มีทุกอย่างนะคะ ก็นี่แหละค่ะ การทำงานของนักการเมืองแต่ละคนนะคะ บางคนอยู่ในสภาบางคนชอบถ่ายรูปนะคะ แต่น้องก็ชอบทำงานแล้วก็ลงพื้นที่ทำตามหน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองนะคะ ว่าหน้าที่ของนักการเมืองที่ดีคือการเป็นตัวแทนของประชาชนเข้าไปดูซิว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขซิว่า เขา เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนของทางสุพรรณบุรีเราก็มีนักการเมืองมีจังหวัดเอ่อพรรคการเมืองที่เป็นของชาว จังหวัดสุพรรณบุรีมันก็จึงทำให้ช่วยกันทำงานช่วยกันดูแลนะคะ ขนาดเส้นทางแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไฟจราจรนะคะ ก็คืออำนวยความสะดวกนะคะ มีไฟฟ้า มี สิ่งที่มันเป็นเอ่อ facility นะคะ คือสิ่งที่เป็นการอำนวย ความสะดวกให้กับความเป็นอยู่เพื่อยกมาตรฐานความเป็นอยู่ของประชาชนในค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งที่ประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีต้องการนะคะ เราต้องมาวางผังเมืองกันใหม่นะคะ ในความคิดน้องก็คือว่าเราจะต้องทำยังไงให้เอาความเจริญเข้ามา แต่ว่าจะไม่ทำลายวัฒนธรรม แล้วก็วิถีความเป็นอยู่ของประชาชนในเขตนี้นะคะ ให้มันมี เอ่อไร่นา ให้มันมี ความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะ คนทำนากันก็ให้เขามีความสุขพอเพียง นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะทำเขตอุตสาหกรรมก็มีการแบ่งโซนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเวลาที่จะออกแบบได้ออกแบบชีวิตความเป็นอยู่ ของคนที่ทำนาทำไร่นะคะ ก็พื้นที่เต็มไปด้วยการทำนานะคะ แล้วก็เพาะปลูก เรียกว่าคน น้องเคยฟังพระเทศมานะคะ ว่าคนที่เกิดในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ หรือว่าเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เรื่องการกินนะคะ อากาศดีมีที่ดินมีทรัพย์สินของตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน คือถ้าให้เทียบกับอีสานนะคะ ก็ ชีวิตก็จะง่ายกว่า มีผักบุ้งในไร่นา มีรากบัว มีปลา น้ำจืด มีแม่น้ำ มีคลอง มีเขื่อน มีหนอง มีบึง นะคะ แล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ย เอ่อ การเมืองก็อยู่กระทรวงเกษตรมานาน เพราะฉะนั้นน่ะ การจัดผังหรือว่าการดูแลประชาชนน่ะ ในระบบการชลประทานสำหรับการทำเกษตรนะคะ ก็จะดีมาก ถ้าใครจะดูงานก็ คิดว่าน่าจะดีสำหรับทุกคน นะคะ วันนี้วันนี้น้องก็มา ลงพื้นที่นะคะ อากาศดีได้ออกกำลังกายด้วยทำงานไปด้วยน้องก็เป็นเอ่อ hyper นะคะ multifunction นะคะ ก็คือทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ คือว่าทั้งบุญทั้งบูต้องได้นะคะ แล้วก็เอาความสุขเอาความสบายใจนะคะ ในการทำงานแล้วก็การปรับปรุงพัฒนาหรือว่า country นะคะ หรือว่าการทำ development นะคะ การพัฒนาพื้นที่เราก็มาดูซิว่าปัจจัยองค์ประกอบแล้วว่าอะไรมีอะไรยังไม่มีแล้วก็ประชาชนน่ะต้องการจริง ๆ หรือเปล่า ต้องการอะไรกันแน่ จังหวัดของเราไม่เหมือนจังหวัดอื่นๆ ภูมิภาคแตกต่างกัน ก็นโยบายเศรษฐกิจก็ไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่า อย่างเศรษฐกิจของสุพรรณเป็นเมืองข้าวนะคะ เราก็อยากจะส่งออกข้าวได้มากขึ้น แปรรูปข้าวให้มันเป็นผลิตภัณฑ์อื่นให้มันมีมูลค่า เราก็อยากได้คนที่เรียนจบโภชนาการนะคะ เอามาดูซิว่าเราสามารถที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์หรือว่าผลผลิตที่เราอยู่ในจังหวัดเราให้มันมีมูลค่าสร้างเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นฐานของความเป็นเอ่อมีวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบนี้นะคะ เป็นคนสาวเมืองเหน่อนะคะ พูดเหน่อ